สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องของไก่กันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้มาบอกข่าวดี <laughs> นี่ครับ เจ้าขาวกับตัวเมียที่ผมไม่ได้ลูกครั้งที่แล้วนะครับ ก็เนื่องด้วยแม่เขาน่าจะเหยียบลูกตายแหละ ทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้ลูกก็ชุดใหม่มาแล้วครับ สองฟอง ยังไม่ทันได้ไปซื้อโอ่งตามคำแนะนำเลย เขาไข่ก่อนละ ก็ชุดนี้น่าจะให้แม่กกแล้วเราจะนับวันนะครับ พอถึงเวลาจะออกก็คงจะเอาไปใส่ตู้นะฮะ น่าจะต้องดูแลลูกไก่เองนะ จากที่ถามเจ้าของไก่ตัวเมียมาแล้วนะครับ ก็ข่าวดี <laughs> เจ้าเขียวก็เข้าใหม่อยู่นะครับ ก็เริ่มจับคู่ใหม่อีกครั้งนะครับ ด้วยตอนแรกว่าจะหยุดเพาะนะครับ ทีนี้รุ่นพี่ก็บอกว่าทำไปเลย ทุกวันนี้มันเขาทำกันทั้งปีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เนาะ ผมก็เลย อ่ะ ทำก็ทำ <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ลูกไก่ก็ทยอยออกแล้วนะครับ มีออกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว นี่ก็ อ่า ผมก็เริ่มแยกแม่ไก่ชุดเก่าแล้วนะครับ แม่ไก่ที่ลูกเริ่มโตแล้วนะครับ ผมจะเริ่มแยกละ พักแม่ไก่นะ เลี้ยงแยกไว้ทำสาวใหม่อาบน้ำหมดแล้วนะครับ แต่เลี้ยงแยกให้เขาสมบูรณ์ก่อน นี่ก็ผลผลิตของไก่แจ้มาแล้วนะครับ นี่ให้ชมหน่อยห้าตัว สาเหตุที่ผม พาขึ้นทั้งพ่อและแม่นะครับผมตั้งใจจะเพาะ ไก่แจ้บน เล้าผสมแบบนี้เลยนะครับไม่เอาไม่เอาลงเข้าไปในในเล้าดินละ ผมจะผสมแบบเออผสมแบบยกลอยนะครับ แบบนี้เลยนะก็เดี๋ยวพอลูกเริ่มโตได้ไซส์สักหน่อยเราก็จะแยกลูกนะครับก็จะปล่อยพ่อแม่เขาอยู่ในนี้เลยเพาะในนี้เลยเนาะ เพราะเดิมทีผมเพาะแบบนี้นะครับนี่เอ๊ะเล้าไหนเดี๋ยวนะ ฝั่งนี้สิ เดิมทีผมเพาะแบบนี้นะครับ เนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็มีลูกนะทั้งสองแม่เลย นี่ก็คือแม่ที่หนึ่งนะครับ ได้สองตัวเอง แล้วนี่ก็คือแม่ที่สองได้อยู่ห้าตัว นี่ ทีนี้เราจะเคลียร์ ล็อกผสมตรงนี้นะครับไว้ทำเฉพาะ ไก่ใหญ่อย่างนี้นะครับนี่เฉพาะไก่นักกีฬาอย่างเดียว นี่ก็ออกแล้วนะครับ เหลือไข่กี่ฟองเนี่ยออกตัวเดียวเองสอง สี่ หก แปด จากสิบสี่เหลือไข่อยู่แปด เขาเขี่ยทิ้งนะครับ เมื่อวานก่อนเข้ามาก็ไข่ที่กำลังแตกเป็นตัว เขาก็เขี่ยทิ้งนะก็กลายเป็นเสียไปอีกหนึ่งตัว ตอนนี้เข้ากับว่าเหลือแปดนะครับ ซึ่งข้อสันนิษฐานก็อาจจะไข่แตกก่อนนะครับเขาเลยเขี่ยออกไม่งั้นเดี๋ยวมดขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยออกลูกเจี๊ยบมาหนึ่งตัว แต่ที่เหลือเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะได้แค่ตัวเดียว แต่เมื่อกี้ตอนผมมาเขากกอยู่นะ นี่นะฮะค่อยๆค่อยๆใกล้ถึงเวลาแล้วนะชุดนี้เพราะว่าตัวนู้นน่ะที่ได้ลูกเจี๊ยบหนึ่งตัวก็คือกกตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ก็คือเข้ากกไข่ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ด้านหลัง เข้ากกต่อๆกันเลยด้านหลังเนี่ย ก็เนี่ยน่าจะเป็นสาม สี่ ห้า ไล่เลี่ยกันนะครับ ก็เวลาฟักก็น่าจะฟักไล่เลี่ยกันเลย แล้วก็นี่นะฮะผมเริ่มแยก แม่ออกแล้วนะครับ ก็พอเริ่มได้ไซส์พอสมควรในระดับหนึ่งนะครับผมก็จะแยกแม่ออกไปแล้วเนาะไปอาบน้ำทำสาวใหม่นะครับ แล้วก็จะให้ลูกๆเขาอยู่กันเอง ชุดนี้ก็เป็นชุดของพ่อนะครับพ่อเขียว แม่ก็เป็น ทุเรียนสามเอี่ยวนะครับ เข้ากับเข้ากับเหลืองหางขาวอ่าอ่าใช่ ก็ชุดนี้ได้มาสี่ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเริ่มแยกนะครับชุดนี้ก็คงสักพัก ค่อยแยกนี่ก็แยกแล้วอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็เป็นพ่อง่อนนะครับ พ่อง่อนกับแม่พม่ามาล่อนะครับ นี่ก็เข้าไว้ตัวใหญ่มาก เกิดเกิดวันที่เจ็ดเดือนแปด เดือนกว่าเดือนนิดๆตัวยังใหญ่เลย เดี๋ยวลองเปิดดูจะตื่นไหมนอ แล้วก็นี่ก็อีกชุดนะครับที่เริ่มแยกแม่แล้วอีกชุดหนึ่งเหมือนกันตัวนี้ก็เป็น พม่านะครับ เริ่มแยกแม่แล้ว สอง สี่ หก แปด เก้าตัวเนี่ยชุดนี้ ส่วนชุดนี้ก็คงอีกสักสักพักหนึ่งนะครับ น่าจะใกล้ได้เริ่มแยกแล้ว แล้วก็ เราก็เริ่มพบเจอปัญหาเรื่อยๆนะครับในการทำอย่างเช่นเช่นชุดนี้เดี๋ยวชุดนี้ที่ผมแยกนี่ ชุดพม่าชุดนี้นะครับ ก็คือพอเขาเริ่มโตนะนะชุดเนี้ยลืมบอกไปเลยพอเขาเริ่มโตเขาเริ่มจิกแม่นะครับตัวนี้ถอนขนคอแม่จนคอแม่แดงเลยนะผมมาเห็นปุ๊บผมก็เลยแยกเลย พอเขาเริ่มโตแล้วเริ่มจิกแล้วเนี่ย ไปถอนขนคอแม่นะครับ ก็สำหรับผมก็มือใหม่เนาะ ปัญหาก็จะเริ่มพบเจอเรื่อยๆนะครับ ก็จะต้องใช้ประสบการณ์นะพวกนี้ เพราะบางทีก็ <laughs> เราถาม ถามแบบถามคนอื่นไม่ได้เพราะมันเจอต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับบางทีก็โทรถามพี่เขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ย วันนี้ผมคิดว่าน่าจะแยกนะครับถ้าไม่แยกแม่น่าจะมีปัญหาเนี่ยฮะ เขาจิกขาแม่นะฮะฮะ แม่เขาขาเป็นรอยเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคงต้องแยกก็แหละลูกไก่ก็ คิดว่าน่าจะอยู่กันเองได้แล้วนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดตัวผู้เยีย ชัยมีชัยนะครับ กับตัวเมียตัวนี้ก็เป็น สอมีสุวรรณเนี่ยเดี๋ยวแม่เขาจะเจ็บเนี่ยจิกใหญ่เลยเดี๋ยวผมต้องแยกเดี๋ยวรอพี่เขาเข้ามาเออรอน้องเขาเข้ามานะครับ ผมไม่ต้องแยกแล้ว แบบนี้ไม่ดีเลย ก็พบเจอปัญหากันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปัญหาภัยธรรมชาติ นี่ ผมเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปจากกล้องวงจรให้ชมนะครับ พอดีผมเปิดเจอพอดีเลย ผมตื่นเช้า อย่างก่อนนอนผมก็จะเปิดเช็ค เช็คกล้องวงจรนะครับ เช็คดูความเรียบร้อย มีอะไรมากวนไหม มีอะไรผิดปกติไหมนะครับ แล้วพอนอนตื่นเช้ามาผมก็เปิดเช็ค ในจังหวะตอนเช้าผมเปิดเช็คพอดีก็เจอเล้านี้นะครับ งูเข้านะครับ งูฉกใหญ่เลย ดีนะแม่เขากระโดดไล่ตีก็ โชคยังดีที่ไม่เกิดความเสียหายนะครับ ก็เป็นงูเล็กอยู่เนาะ ถ้าเป็นงูใหญ่อะแย่เลย ก็ภัยธรรมชาตินะครับ ส่วนเหล่านี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ลูกไก่ออกนะครับ หรือไม่แน่อาจจะต้องยกนี่ฮะ ยกชุดนี้ออกออกก่อนนะครับ ยกชุดไก่แจ้ เพราะว่านี่ก็สองแม่แล้ว อาจจะต้องยกขึ้นก่อนนะครับ จะได้ทำความสะอาดเล้าผสม ล้างทำความสะอาด แล้วก็ฆ่าเชื้อใหม่นะครับ เตรียมเข้าผสมใหม่ ฮะ ได้ทั้งหมดสามล็อกนะครับ ก็ให้น้องเขาทำชุดใหม่ ลงข้างหน้าตรงนี้อีกนะครับ กำลังเลาะไม้ทำกันอยู่ แล้วก็ช่วงนี้น้ำก็ลงแล้วนะครับ ฝนไม่ตกมาสองวันแล้ว น้ำก็ลงมาในระดับที่ โอเคแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวจะเริ่ม ไล่ๆตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเพื่อเคลียร์ กัน พวกงูพวกอะไรอะเนาะ เคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรนะครับ เนื่องจากฝนตกหญ้าขึ้นเร็ว เพิ่งตัดไปไม่นานนะครับ ขึ้นมาอีกอะ ก็คลิปนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับ ไว้เดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็มือใหม่นะครับ แจ้งอีกครั้ง ผมก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เพิ่งเข้ามาเริ่มหัดเพาะพันธุ์เนาะ ก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ